ฝนตกถนนลื่นนักการข่าวทหารเรือขับกระบะแหกโค้งชนเสาไฟฟ้า ต้นไม้ รถพังยับ กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างช่วยรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ เวลา 11:30 น.วันที่ 19 กรกฎาคม 2558 ที่หน้าห้างโกลบอลเฮาส์ บ้านสะอินทนิน ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ช่วงถนนสุขุมวิทกิโลเมตรที่ 308 ถึง 309 ร้อยตำรวจเอกบุญมาทาทอง ร้อยเวรสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งการเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ตกถนนชนกับต้นไม้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและติดอยู่ภายในจึงประสานหน่วยกู้ภัยตราดและรถกู้ชีพจากโรงพยาบาลตราดเข้าช่วยเหลือ ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้หมายเลขทะเบียนบใบไม้หอหีบ 7698 ระยอง ตกอยู่กลางร่องถนนและชนกับต้นไม้ จนสภาพรถยนต์หักกลาง โดยมีผู้ขับขี่ติดอยู่ภายใน ทราบชื่อภายหลังว่าพันจ่าตรี วรกฎพันจรคาม ตำแหน่งพันจ่ายุทธการและการข่าวสังกัดหน่วยกองพันพยาบาล กรมสนับสนุน กองพลนาวิกโยธิน เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้นำเครื่องตัดถ่างเข้าช่วยเหลือ โดยใช้เวลานานกว่า 30 นาทีจึงนำร่างของทหารการข่าวทหารเรือออกมาอย่างปลอดภัย โดยสภาพนั้นได้รับบาดเจ็บบริเวณร่างกาย ซึ่งยังมีสติและพูดให้การได้ จากนั้นหน่วยกู้ภัยกู้ชีพโรงพยาบาลตราดจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนท่ามกลางประชาชนที่เข้ามามุงดูเหตุการณ์ รวมถึงรถยนต์ที่ผ่านไปมาก็ชะลอรถเพื่อดูเหตุการณ์ด้วย ทำให้รถติดเป็นระยะทางยาว ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่นั้นได้เกิดอุบัติเหตุซ้ำ เมื่อรถยนต์ที่เดินทางมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองตราดเบรกไม่อยู่ ชนเข้ากับรถยนต์ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดที่จอดอยู่จนได้รับความเสียหายแต่ไม่มากนัก สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุฝนตกลงมาอย่างหนักจนทำให้ถนนชื้นแฉะ ซึ่งเมื่อพันจ่าตรีวรกฎขับรถมาถึงจึงได้ลื่นและรถเสียหลักชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทางและต้นไม้ที่อยู่ข้างถนนอย่างแรงจนทำให้รถหักกลาง ยางรถยนต์ระเบิดกระจกหน้าแตกและรถเสียหายเกือบทั้งหมด